ค่ำแล้วพี่น้อง เที่ยวนี้ก็ที่เป็นเที่ยว สุดท้ายสำหรับมื้อนี้นะครับสำหรับ งานในมื้อนี้ มื้ออื่นค่อยว่ากันใหม่นะครับ มื้อนี้แล่น ช่วงไหน บ่ายสอง เออบ่ายสองครับนี่มาเปิดเอานาดินอยู่นี่ ช่วงบ่ายสอง ได้สิบห้าเที่ยวพอดีครับเที่ยวนี้ เที่ยวเที่ยวที่สิบห้านี่เอาดินออกไปเที่ยวนี้ครับ แต่ว่าคันอื่นก็สิได้มันสิบหกสิบเจ็ดเที่ยวนะครับ ฝนกับพ่อฝนนะฝนก็ตั้งเข้ามาครับ ถ้าฝนบ่ตกมากก็ดี บ่มีปัญหานะครับมื้ออื่นก็สิแล่นได้คือเก่า นะครับ มื้ออื่นก็จะ แล่นได้ปกติ แต่ว่าหามื้อแลงฝนมานะครับ ก็อาจจะอาจจะแล่นบ่ได้นะครับมันก็สิแล่นบ่ได้นำหม่อง หม่องเฮาไปเทนะครับหม่องเฮาเทดิน หม่องหันเฮาอาจสิเข้ารถรถดำมันสิเข้าบ่ได้นะครับ มันสิลม เทิงลมเทิงมื่นแหละครับ บ่เลี้ยงกับดินอยู่อยู่บ่อนี่เฮาเฮาตักใส่รถนี่รถดำมันก็แล่นออกไปได้นะครับ ออกไปได้ แต่ว่าหม่องเฮาเขาเทมันหั้งสิเข้าเทบ่ได้นะครับ มื้อนี้ก็แลงนี่ก็ กลับบ้านพักผ่อนกันครับมื้อนี้ เรียบร้อย เต็มเปี้ย นี่แหละครับงาน อ่า ขุดสาก็ บ่ได้ยากนำฝนเพราะปานใดนะครับ แม่นฝนตกก็พอเฮ็ดได้อยู่นะครับ แต่ว่า คันเฮาแล่นดินเนาะ เฮาแล่นดินไปถมที่นี่คันฝนตกมันก็ ลำบากแน่นะครับ ลำบากเทิง ทางออกทางเข้าเนาะ เทิงหม้องเท ใครแน่แต่บ่มีฝนนะครับ เข้ามาก็ส่งมืดมืดแน่แจ้งแน่นะครับเพราะว่า มันเป็นป่าไม้นะครับ เนี่ยครับหม้อง เฮาเที่ยว ทางเที่ยวเฮา ลบกันก็ หาจังหวะนะครับมีจังหวะ มีหมองลบเอา นะครับพ้อกันก็ รถเบาก็ถอยนะครับ ถอยให้รถหนักไปก่อนนะครับ เนี่ย แล่นน้ำคลองอีสานเขียว ขอบคุณหลายๆนะครับผมขอบคุณ ทุกการรับชมนะครับ มื้ออื่นพ้อกันใหม่ครับ ถ้าฝนบ่ตก